ภูกำยาวดอยงาม ดินแดนสามพระธาตุ ประวัติศาสตร์เมืองเก่า อู่ข้าวลุ่มน้ำอิง อำเภอภูกำยาว แยกออกมาจากอำเภอเมืองพะเยา เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นกิ่งอำเภอภูกำยาว และยกฐานะเป็นอำเภอ เมื่อวันที่ แปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีพื้นที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ทิศตะวันออกของจังหวัดพะเยา ห่างจากตัวจังหวัด สิบหก กิโลเมตร ลักษณะพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ราบลุ่ม เป็นทุ่งนา มีลำน้ำสำคัญไหลผ่านคือ ลำน้ำแม่อิง มีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาฝีปันน้ำ มีการแบ่งการปกครองออกเป็น สาม ตำบล ประกอบด้วย ตำบลดงเจน ตำบลแม่อิง และตำบลห้วยแก้ว มีจำนวน สี่สิบเอ็ด หมู่บ้าน มีประชาชนจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบหก คน ห้าพันสามร้อยหกสิบสี่ ครัวเรือน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ประชาชนอำเภอภูกำยาว มีขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นชาวไทยภาคเหนือ ไทยล้านนา เช่น ประเพณีรดน้ำดำหัววันสงกรานต์ ประเพณีลอยกระทง และงานประเพณีตานก๋วยสลาก เป็นต้น ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูกำยาว เป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ณ วัดป่าฝาง ตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกำยาว จังหวัดพะเยา ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ และวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ กิ่งอำเภอภูกำยาวได้ประกาศจัดตั้งเป็นอำเภอภูกำยาว และมีคำสั่งจากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้แต่งตั้งให้นางวารณีวิชัยศิริ เป็นผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูกำยาว และได้แยกการดำเนินงานการศึกษานอกโรงเรียนจากอำเภอเมืองพะเยา มาเป็นของภูกำยาวเป็นต้นมา ปัจจุบันศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูกำยาว ตั้งอยู่ที่ ยี่สิบสาม หมู่ สิบเจ็ด ตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกำยาว จังหวัดพะเยา ภายใต้การบริหารงานของนางวารณีวิชัยศิริ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูกำยาว ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูกำยาว มีบุคลากรจำนวน สิบเอ็ด คนดังนี้ หนึ่ง นางวารณีวิชัยศิริ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูกำยาว สอง นางสาวสุภาพันธ์ใจแปง ครูกศนอำเภอภูกำยาว สาม นางสาวทันศินีสิงแก้ว ครูอาสาสมัคร สี่ นางผ่องศรีเขิมขัน ครูกศนตำบลแม่อิง ห้า นางสาวสายสุดาเผ่าฟู ครูกศนตำบลดงเจน หก นางสาวภัทริยาอุปวรรณ ครูกศนตำบลห้วยแก้ว เจ็ด นายยุทธนันท์กามอ้อย ครูกศนตำบลห้วยแก้ว แปด นางสาวสิริภาพรเรียบร้อย ครูผู้สอนคนพิการ เก้า นางสาวชัญญภักดิ์ดูการดี บรรณารักษ์ห้องสมุด สิบ นางสาวสุภาพรที่แก้ว เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูล สิบเอ็ด นางพิมลพัฒน์สิทธิเวช พนักงานบริการ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูกามยาว มีโครงสร้างการบริหารงานแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มงาน คือ กลุ่มงานอำนวยการ กลุ่มงานจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย กลุ่มงานภาคีเครือข่ายและกิจกรรมพิเศษ สีประจำสถานศึกษาได้แก่สีส้มขาว สีส้มหมายถึงความกระตือรือร้น สีขาวหมายถึงคุณธรรมและจริยธรรม ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูกามยาว ได้มีการกำหนดทิศทางการดำเนินงานของสถานศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ ภายในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กศน.อำเภอภูกามยาว จัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ให้กับประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมายอย่างมีคุณภาพ สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ปรัชญาของสถานศึกษา การเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของผู้เรียนเป็นคนดีมีคุณธรรมดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา สร้างคนดีด้วยวิถีพอเพียง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูกามยาว มีบทบาทและอำนาจหน้าที่ดังนี้ หนึ่ง จัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สอง ส่งเสริมสนับสนุนและประสานงานภาคีเครือข่าย เพื่อการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สาม ดำเนินการตามนโยบายพิเศษของรัฐบาล และงานเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ สี่ จัดส่งเสริมสนับสนุนและประสานงานการจัดการศึกษาตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ ห้า จัดส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น หก วิจัยและพัฒนาคุณภาพหลักสูตร สื่อ กระบวนการจัดการเรียนรู้ และมาตรฐานการศึกษานอกระบบ เจ็ด ดำเนินการเทียบโอนผลการเรียน การเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ แปด กำกับดูแลตรวจสอบนิเทศภายใน ติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานการจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย เก้า พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย สิบ ระดมทรัพยากรเพื่อใช้ในการจัดและพัฒนาการศึกษานอกระบบและการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย สิบเอ็ด ดำเนินการประกันคุณภาพภายในให้สอดคล้องกับระบบหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดโดยในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูกามยาว มีการขับเคลื่อนงานร่วมกับคณะครูและบุคลากร ภาคีเครือข่าย คณะกรรมการสถานศึกษา และองค์กรนักศึกษา โดยมีผลการดำเนินงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง ด้านการส่งเสริมการรู้หนังสือ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูกามยาว ได้ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมการศึกษาให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายผู้ไม่รู้หนังสือ เพื่อให้มีทักษะพื้นฐานที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต สามารถอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็น ลดอัตราการไม่รู้หนังสือ หรือลืมหนังสือ ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมการรู้หนังสือ การคงสภาพการรู้หนังสือ การพัฒนาทักษะการรู้หนังสือ และการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตของประชาชน ให้สอดคล้องกับบริบท และความต้องการของกลุ่มเป้าหมายในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สามสิบห้า คน และภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า จำนวน สามสิบห้า คน รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบ คน สอง ด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูกามยาว จัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลาย ให้แก่ประชาชนกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่อำเภอภูกามยาว ที่ด้อยโอกาส พลาดโอกาสและขาดโอกาสทางการศึกษา ที่อยู่นอกระบบโรงเรียน และยังไม่จบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ได้รับการศึกษาต่อเนื่องและทั่วถึง ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามความสนใจ และความถนัดตามศักยภาพความพร้อม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยกันวิธีที่หลากหลาย ในรูปแบบผสมผสาน onsite ออนไลน์ on hand และ on demand มีการเลือกใช้สื่อทั้งสื่อหนังสือเรียน สื่อออนไลน์ และแหล่งเรียนรู้ปราชญ์ชาวบ้าน ที่สอดคล้องกับมาตรฐานหน่วยการเรียนรู้ ตัวชี้วัดของหลักสูตร รวมถึงมีการนำระบบช่วยเหลือผู้เรียนโปรแกรม ไลน์ Official Account ไลน์ โอ เอ แอปพลิเคชันภูกามยาว e-learning มาใช้พัฒนาผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน โดยในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนักศึกษา หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คน แยกเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน เจ็ดสิบสี่ คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน มีผู้สำเร็จการศึกษาจำนวน สี่สิบเอ็ด คน แยกเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน สาม คน มัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ยี่สิบ คน และมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สิบแปด คน ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักศึกษา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คน แยกเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หกสิบห้า คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้า คน มีผู้สำเร็จการศึกษาจำนวน สามสิบสี่ คน แยกเป็นระดับประถมศึกษาจำนวน สอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สิบสอง คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน ยี่สิบ คน สาม กิจกรรมโครงการพัฒนาผู้เรียน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูกามยาว จัดการศึกษากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองตามศักยภาพ พัฒนาอย่างรอบด้าน เพื่อความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกาย สติปัญญาอารมณ์และสังคม เสริมสร้างให้เป็นผู้มีศีลธรรม จริยธรรม มีระเบียบวินัย มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข โดยได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการทั้งหมด สิบสอง โครงการ มีจำนวนผู้เข้าร่วมจำนวน แปดร้อยยี่สิบห้า คน สี่ งานการศึกษาต่อเนื่อง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูกามยาว ดำเนินการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาต่อเนื่องให้แก่ประชาชนกลุ่มเป้าหมาย ด้านการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ด้านการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ด้านการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน และการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการสำรวจความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย มีการจัดทำเวทีประชาคม เพื่อให้ได้มาซึ่งความต้องการของกลุ่มเป้าหมายดังนี้ หนึ่ง จัดการเรียนรู้วิชาชีพระยะสั้น สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการทั้งหมดจำนวน สิบสี่ หลักสูตร โครงการ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ สาม หลักสูตร โดยมีจำนวนผู้เข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คน สอง หลักสูตรระยะสั้นกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการทั้งหมด สิบ หลักสูตร โดยมีจำนวนผู้เข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหนึ่ง คน สาม การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการทั้งหมด เจ็ด โครงการ โดยมีจำนวนผู้เข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน สี่ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการทั้งหมด แปด โครงการ โดยมีจำนวนผู้เข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คน ห้า การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการทั้งหมด เจ็ด โครงการ โดยมีจำนวนผู้เข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คน
ห้า งานการศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูกามยาว ส่งเสริมให้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ เพื่อปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน และพัฒนาความสามารถในการอ่านและศักยภาพการเรียนรู้ของประชาชน ทุกกลุ่มเป้าหมาย ให้สามารถรับรู้ข้อมูลข่าวสารผ่านช่องทางที่หลากหลายทั้งรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ สนับสนุนการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้เกิดขึ้นอย่างกว้างขวางและทั่วถึง เช่น พัฒนาห้องสมุดประชาชนให้มีแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิตของชุมชน ส่งเสริมสนับสนุนอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน การสร้างภาคีเครือข่าย ส่งเสริมการอ่าน จัดหน่วยบริการเคลื่อนที่พร้อมอุปกรณ์ เพื่อส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ที่หลากหลายให้บริการประชาชนในพื้นที่ต่างๆอย่างทั่วถึงสม่ำเสมอ โดยได้จัดกิจกรรมและโครงการส่งเสริมการอ่านดังต่อไปนี้ หนึ่ง ส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน สอง ส่งเสริมการอ่านเคลื่อนที่ Delivery สาม ส่งเสริมการอ่านหนูน้อยใส่ใจการอ่าน สี่ ส่งเสริมการอ่านสองเมษายนวันรักการอ่าน ห้า ส่งเสริมการอ่านห้องสมุดสำหรับชาวตลาด ห้องสมุดประชาชนอำเภอภูกามยาว ได้เปิดให้บริการและจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การเรียนรู้การให้บริการของห้องสมุดประชาชนออนไลน์ เว็บไซต์ของ e-library และให้บริการส่งเสริมการอ่านเว็บเพจของห้องสมุด และทางกลุ่มไลน์ ซึ่งผลการดำเนินงานจำนวนผู้ใช้บริการทั้งหมด หกพันแปดร้อยสี่สิบสี่ คน หก งานด้านนโยบายและกิจกรรมพิเศษ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูกามยาว ดำเนินการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของสำนักงานกศน.โดยได้ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการจำนวนสองโครงการได้แก่ หนึ่ง โครงการภาษาต่างประเทศ เพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สิบห้า คน สอง โครงการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาทางกายจิตและสมองของผู้สูงอายุ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน เจ็ดสิบห้า คน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูกามยาว พร้อมเข้ารับการประเมินคุณภาพภายในโดยต้นสังกัด เพื่อนำผลการประเมินไปปรับปรุง พัฒนาผู้เรียนผู้รับบริการ และพัฒนางานให้มีคุณภาพต่อไป